ม มาสิเจ ปันเส อา นี้ กันติฟังคาดบอนถึงได้นังเอืองจากเว้นแต่ดอกอีหาง ลาเพียดนางโอ้ยเห็นเพียให้ดอกปังปังตัดสั่งคำเคียงเกียงถัดเลียงลายงานเลี้ยวมอบคานจาเว่า พี่เอายังดอกมาเว้า มาว่าเมีย ฟ้าขี้ขาดอาจนุ ญาติยามวาลา มาเสีย กาตอบคำเนื้อ นางวังดีดอกเลือดลามสร้างบ่ห้ามตองคิดจิตมาเสียทั้งดวงใจ บ่หักไผดอกทั้งนาน ละทุกทุกวัน ยังดูได้ นานปานใด ยังเห็นลูก นี่กวกทอดได้ สดมีจอยก้อยเอือนออกเมื่อยแห้ง กลับมา ทำถูกกันแก่งแปงวาดบ่สมโพธหมดพลังแรงงานกับเพื่อผัวควันไทย เกียรตินางโอ้ยให้รักษาบุตราบุตรีไว้ แต่ในละ ยาน มี เรื่อง โอ้ยเว้าแบบนี้พี่โกรธเคืองสร้างมัดสีเลวบ่ จึงห่างขอดาปาจานละเกียรติเบิ่งดวงพี่โอ้ยแต่ ไหลจากสีพี่มังห้ามพ้นดีคือนางยังตามสิบมีบ่ บองเคยมีขัดคอ งอเอีย กาดูกเอีย กินลูกสันเตียจังแข่งขาดังยากมัน ละโอ้ยเว้าจังได้กำบ่อตานเอื้อนทานจนหมายเสือกินตายหรือเดินพายหรือเต่าเอื้อนเมืองเฮาเลว สิว่าเฮาบ่เห็นแล้วอันคำเดียว กาอี ทา เพียดนางโอ้ยก่อนมาเสียงสิเข้าป่ายังได้กำดอกจับไว้ให้ดูเท่าทั่วเทืองกลับมา ถามหน้าบวชเบิ่งหาเอาเรื่องมาทมทับน้องขอยินยอมรับท่านอกใจคือว่า เอาเลยเด้อสายฟ้าเอาเลยเด้อ อันสายฟ้า ว่าเอาเลยเออคันสายฟ้า ฟาดลงมา ให้ตาย ซะ อยู่ดงดอกอยู่ป่าธรณีเตือนธรรมไม่กำทองว่าแลนพัน โอ้ยเฝ้าจังได้เลวกันเลม ละถ้านางดีดอกอยู่นั่นใจมันเที่ยงกำผัว อย่ามัวงมองดอกแนวใดให้ห่วงเฮืองคือเกลียวลองเบิ่งดู ใส่กาบยิ่งใจไผเนี่ยเอ๊ะ ว่าดาไก่ลิงเปิง โอ้ โอ้ยเว้าไปหึงกะเครื่องเว้าไปหึงกะเครื่องโอกสิดาบแตกมางบ่เห็นทางเม่นเงือนหอย เลียนลองหาลูกหน่อยเอิ้นอ้อยกูกเอาซ้ำกะเว้าเว้ยขันสะนันดงพงกวงอาจันควงนภาฟ้า บวชลาภา เสีย อาคำ โอ้ยน้อยหนึ่งเมฆสีดำลมพัดหวังมืดไว้มาสีให้ แม่นอ่อนเฮียง หา บอนได้กะเป้าเลียงคันลายแห่งแต่งูคอ พองต่ำตัวหัวสุกเลือดไหลแดงลา บ่หัวซาสิเจ็บซ้ำปากยังเอื่อนว่าอำเอือ ลูกแก้วของเมีย โอ้ยอดขานตอบจากคำเนีย เสีย เสียตายจากเจ้าอดมาเมีย ให้เมียเห็นละเตียบมาเสียลวกเฟียนเข้าป่าห่างบวชพวกนายของเมืองมนุษย์กำลังมาอมหาน ละเมื่อบ่วันมาให้นา มาคำมา เฝ้ากาบเต้า โอ้ยยืนจนว่าปากฟ้าวลูกยัง มิดอิงติงนางยังวิ่งอีกของงง ละจากกี่โคดเด้อกี่คงแต่นางเที่ยวดอกเดินหา อุ่นกลับไปกลับมา บอนเดียวตั้งไหลข้าง ละเบิดความหวังสิหาเลวจอละดนกับเตาสีขึ้นทำเรื่องเล่ากับพระเวทอีกครั้งกะกวยยานเสียดสุย เลียนลง ไปกะเคีย คุยปทุมชาติสะเสียกำบ่มีโอ้ย ปูบแต่ยางได้ดอกพอดี จนนาทีขันสีควร ตุนหัวหาง เจ้า สิอยู่ใส่ นอน โอ้ยเจ้าสิหัวจากบ่ อาเมียเกิดเดือดอ่อนสะอ่อนโอ เสียง ละอันสินับดอกเบิงเบืองตั้งแต่มาสีหาเป็นเวลาเบิดคุณหมอกไว้ห้ำย่อย เพ สะใบจนสอยอันห้อยน้ำดอกขูดควรป่ามวนดูดอกเบื้องเหลียวสดให้ให้ อยู่บ่เศร้า ถึงเวลาองเศร้ากันมือไม่ก็ยังหา จนปัญญาเบื่อทางฟังเสีย เสียเลียวกลับมาทวนขันผัวเกี่ยวมีลาย เนียว เดียวเอา ฟ้า คุณพี่ขา คุณพี่ขาลูกของเฮาอ่อนหน่อยไปใส่เทดอกแง่ใด มาเสียงเฝ้าดอกใจใจพระบอดตวงหัวฟังนางเบืองตึงดอกเอิงงามบองปากนำพ่อหน่อย เลยสาวอยคันวินลมละเบิดลม เสียว จม โอกโอลาตอมตอม เปียสันเย คันเนตเนียงบ่ติงได้ แต่อย่างใดนั้นดอกนา สัตว์อายุ
ในตอนนั้นพระเวทเจ้าเห็นนาดนางมัดสีวิสัญญีสลบตายเท้าลงตรงนา เมื่อปัญญาเงาง่วงปานดวงใจสิลุด แตกมางตายทิมกระพำการ มาคือเป็นจังสันละเมียแพ่งของผีอยู่น้ำกันดีๆตายจากชายจังสี่บ่มีมองปองไข่ มัดซีเอ้ยเจ้าสั่งป่าผีไว้บอกอะไรพระเจ้าผีสั่งบอกคิดทีทีสั่งบอกคิดกวางกวางว่าพี่หวังสนเพลงพนา มัดซีตายไปแล้วสาลาเฮาไผสิอยู่ผู้สิอุปถากอายแรงเศร้ากะเป่าแปน เวสสันดรคังแคนแสนอาวคนิ่งหนักหัวใจหักใจเพ แทบสิเสส่วนลม ทั้งพองจมเอาน้องมาซี่เอ้ยขึ้นมาก่อน น้องอย่าเฝ้ารีบร้อนให้ขึ้น